ทุกคนเจอไหม ผมเจอมันมีคนนั่งอยู่ใต้โขดหินนะ ผมยาว ผมยาวผิวขาวนะ ไม่รู้ว่า ใคร คนบ้าหรือเปล่า แต่รู้คือคนแน่ๆนะ แม่หมอหรือเปล่าพี่ ทุกคนเขาเรียกผมนะเขาเรียกผม ผมเคยเจอแม่หมอตรง ตรงแค่ไม้เก่า
ดีมาก
พี่เคยดู คือแม่หมอเคยดูดวงให้ผมใช่ไหม มันแม่นใช่ไหม
ไอ้นี่มันไม่ใช่คน
แม่หมอใส่ร้ายหรือเปล่า
หยุด
ครับ
เจ้ากำลังโดนมันสะกดจิตเจ้าอยู่
ครับผม กราบสวัสดี พี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยผมแฝดเล็ก วันนี้ผมเดินทางมาที่ป่า ป่าดิบชื้นเลยก็ว่าได้ ซึ่งตอนนี้อุดมสมบูรณ์มากระหว่างที่ผมเดินเนี่ยเสียงไก่ป่า ร้องหรือว่าขันเนี่ยดังมากพี่ๆลั่นป่าเลย ผมจะมาตามหา สามีของ นางดาวเรือง แม่นางดาวเรืองที่พี่พี่ เอฟ ซี หลายคนคงได้เห็นแล้วว่านาง จะมี อ่าสีเสื้อที่เป็นสีเหลืองเป็นเอกลักษณ์นะทุกคนนะ ผมจะขึ้นมาหาสามีนางขึ้นมาช่วยตามหา ผมจะบอกไว้ตรงนี้เลยว่าผมกับนาง เป็นแค่อ่าเพื่อนกันนะแล้วก็ ผมจะช่วยเหลือนาง ว่านางต้องการให้ผมช่วยอะไรผมก็ช่วยตามที่นางบอกนะ ก็อยากให้พี่ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจตรงนี้ว่าเราเป็นเพื่อนร่วมโลกกัน เราก็จะช่วยเหลือกันนะพี่ๆนะช่วยเหลือกัน โอเคทุกคน เดี๋ยวผมขอกำลังใจจากพี่ๆ เอฟ ซี คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมด้วยให้ผมได้เจอสามีนางสักทีนะเพราะว่าตอนนี้สามีนางยังไม่กลับบ้านเลย ที่นางบอกคือสามเดือนแล้วพี่ผมไม่รู้ว่า ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าอย่างน้อยก็ได้เจอหลักฐานหรือว่าร่องรอย ของสามีนางก็ยังดีทุกคนนะนางจะได้หายห่วงหรือว่าสบายใจขึ้น ตอนนี้นางยังอดห่วงไม่ได้เพราะว่ายังไม่เจอร่องรอยของสามี ก็ ประเด็นคือสามีนางคือไม่ถูกไม่ถูกกับพ่อตาแม่ยายนะก็คือพ่อแม่นางแม่นางดาวเรืองนะ โอเคทุกคน เดี๋ยว วันนี้ ผมจะต้องหาสามีนางให้เจอนะเราจะได้ทุกอย่างจะได้ลงเอยด้วยดี ไปทุกคน เดินทางไปหาสามีแม่นางดาวเรืองกันทุกคนนะไป ทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินมาที่ร่องห้วยอาถรรพ์นะหรือว่า ตรงนี้เป็น ห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์ที่ผมเคยเข้ามา เมื่อก่อนนั้นพี่ๆนะ แล้วก็ มีเรื่องแปลกประหลาดที่ให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เจออีกแล้ว เดือนนี้เดือนมีนาคม เป็นช่วงที่แห้งแล้งแล้วก็เข้าสู่หน้าร้อนอย่างเต็มระบบ แต่กลับมีน้ำ ในห้วยแห่งนี้ ซึ่งผมเองก็แปลกใจ ผมก็ไม่คิดว่า เดือนนี้จะมีน้ำเป็นช่วงที่แห้งแล้งหมดแล้วในป่า ห้วยแบบนี้คือจะต้องไม่มีน้ำแล้ว แต่ผมยังแปลกใจยังอึ้งเลยนะพี่นะยังขนลุกเลยว่าน้ำ มาได้ยังไง แล้วไหลเป็นน้ำตกเลยพี่ นะ ไหลเป็นน้ำตกเลยทุกคนดู แปลกมาก แปลกจริงๆนะ ผมไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดในเดือนนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเดินไปตามร่องห้วยอาถรรพ์นะพี่ๆนะร่องห้วยถวันอาถรรพ์นี้ ผม จะ ตามหาสามีของ แม่นางดาวเรืองให้ได้วันนี้พี่ๆเพราะว่านางจะได้สบายใจ โอเคทุกคน เดี๋ยวเริ่มเดินทางต่อดีกว่าไปตอนนี้ต้องบอกว่าเย็นมากๆ ป่าที่ผมอยู่ตอนนี้คือเย็นจริงๆนะแล้วก็ชื้นมากๆอากาศค่อนข้างจะดีมากๆเลยตอนนี้นะพี่ๆนะ แต่ไม่รู้ว่าเย็นๆมาเนี่ยฝนจะลงหรือเปล่าเพราะป่าจุดนี้เป็นป่าที่ลึกอยู่ในเขตชายแดนพี่ๆนะลึกมากๆป่าชายแดนเลยก็ว่าได้แล้วก็น้ำเนี่ยก็ไหลมาจากพม่าพี่ๆนะ เป็นน้ำ น้ำห้วยหรือว่าน้ำตกที่ไหลมาจากพม่าเลยลงมาในห้วยหัตถวันอาถรรพ์แห่งนี้พี่นะเรื่องอาถรรพ์เรื่อง อ่าชวนคนลุกมากมายพี่ผมก็ ถ้าพูดไปก็พาให้กลัวตัวเองจะกลัวเปล่าก็เลยไม่จะไม่อยากจะเล่าพี่นะ ทุกคนดูในกล้องดิ สวยงามมากน้ำแสงอาทิตย์หินต่างๆที่มันอยู่ข้างๆน้ำตกเนี่ย มันทำให้ เสียงมีคนหัวเราะ นะ ที่นี่ที่มีชื่อเป็นห้วยเถาวัลย์อาถรรพ์เนี่ยก็เพราะว่าเถาวัลย์เนี่ยมีตลอดทางมีตลอดสายห้วยเลยพี่นะเถาวัลย์เยอะมากพี่ดูเยอะจริงๆนะ เสียงใครวะ เสียงใครก็ไม่รู้นะพี่ เอฟ ซี เจ้าป่าเจ้าเขาก็ว่าได้ไม่เป็นไร ผมเป็นคนดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ย่อมคุ้มครองผมพี่ ผมเชื่ออย่างนั้นนะ ทุกคนด้านหน้าเมื่อกี้เป็นเหมือนแบบหินผาผมไม่สามารถเดินขึ้นได้นะเดี๋ยวลื่น ก็เลยอ้อมป่าขึ้นมาทางนี้เลยทุกคนนะ อ้อมป่าขึ้นมา เพื่อจะเดินข้ามน้ำจุดจุดนั้นไป นะ ผมไม่รู้ว่า สามีของแม่นางดาวเรืองนั้น เขาอยู่ไหน แต่จุดที่ผมมานี้เป็นจุดที่คิดว่า น่าเป็นที่เก็บอ่าที่อยู่อาศัยที่เหมาะในการดำรงชีวิตนะ แล้วยิ่งตอนนี้มีน้ำนะพี่นะมันทำให้การอยู่อาศัยในนี้ง่ายขึ้นนะ ค่อนข้างจะ วังเวงมากๆเลยตอนนี้สำหรับผมนะ เขาอาจจะสร้างที่พักอยู่ในป่านี้ก็ได้ใครจะไปรู้นะพี่ เอฟ ซี โทษครับ ตรงนั้นเหมือนมี รอยไฟไหม้อะไรบางอย่างนะ เหมือนมีบางอย่างถูกไฟไหม้เกรียมไปแล้วเป็นผ้าหรือว่าที่นอนหรือเปล่า นะพี่ดูดิ เกลี้ยงหมดแล้วนะ ไม่ใช่เวลาเราต้องเดินทางกันต่อพี่ โอ้น้ำไหล เยอะมาก โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยพี่ เอฟ ซี ครับนี่มันลูกอะไรอะ ลูกอะไรอะ เออ มัน มันเรียกว่าลูกอะไรเอ่ย นะ ไม่รู้กินได้หรือเปล่า อาจารย์ ทุกคนอากาศเย็นมาก ตอนนี้จุดที่ผมอยู่นี่เย็นมากๆนะ อยู่ใกล้น้ำด้วยยิ่งเย็นเย็นเข้าไปใหญ่เลย นะ เสียงนกร้องเพราะมาก เสียงนกร้องเพราะมากพี่พี่ เฮ้ย พี่ เหมือนผมเจอ เหมือนผมเจอ มีคนนั่งอยู่ใต้โขดหินนะพี่พี่ เจอไหม คนเจอไหม ผมเจอมันมีคนนั่งอยู่ใต้โขดหินนะ ผมยาว ผมยาวผิวขาวนะ ไม่รู้ว่า ใคร นะพวก คนถือศีลหรือเปล่าพี่ คนถือศีลหรือเปล่า เจอไหมพี่นะ นั่งอยู่ใต้โขดหินนะ ผมจะขอ เข้าไปใกล้คนนี้นะ พี่ครับ เหมือน เขากำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้โขดหินพี่ดูดิ ไม่รู้ว่า เป็นคนหรือเป็นอะไรนะ นั่งอยู่ใต้โขดหินที่แบบ ร่มเย็นมาก มีต้นไม้คู่หนึ่งอยู่ด้านหน้านะพี่เจอไหม แล้วมีน้ำอยู่ น้ำข้างๆด้านหน้าเขาเลย นั่งข้างๆริมน้ำพี่พี่ดูดิ ผู้ถือศีลหรือเปล่า หรือเป็นคนสติไม่ดี นะพี่นะ คนบ้าหรือเปล่า แต่เรารู้คือคนแน่ๆนะ ผมจะลองเข้าไปหาเขาดูนะ ลองเข้าไปถามดูว่าใครเจอ ผู้ชาย เดินมาแถวนี้บ้างไหมนะ ผู้ชายแต่งตัวคล้ายๆแบบว่านักรบหรือว่าแบบทหารอย่างเงี้ย นะพี่นะ จะไปคุยดูคน
มานี่
พี่ ท่าน เรียกผมเหรอครับ เขาเรียกผมนะ
มานี่
เหมือนผมจะเคยเจอหรือเปล่าเป็นแม่หมอหรือเปล่าพี่ ทุกคนเขาเรียกผมนะเขาเรียกผม ลองเข้าไปหานางนะพี่นะแอบตั้งกล้องมานะ เป็นหลักฐานว่าผมเป็นอะไรขึ้นมาผมจะมีตัวนี้เป็นหลักฐานนะ ถ้าเขาทำอะไรผมขึ้นมานะ ไปพี่พี่เขาไปหาแม่หมอกัน สวัสดีครับแม่หมอผมจำแม่หมอได้นะ ผมเคยเจอแม่หมอตรง ตรงแค่ไม้เก่า
ดีมาก
ที่เคยดู คือแม่หมอเคยดูดวงให้ผมใช่ไหม มันแม่นมากแม่หมอ ตามที่แม่หมอบอกเลย แล้วทำไมแม่หมอมาอยู่ที่นี่ห้วยทวันอาถรรพ์ล่ะครับ
ข้าไปเรื่อยแหละ เจ้ารู้ตัวเองไหมว่าเจ้าทำอะไรไป
ผมทำอะไรแม่หมอ ผมทำอะไรไว้แม่หมอผมไม่รู้ตัวเองหรอก ผมรู้แค่ว่า ผมกำลังช่วย หญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่าดาวเรืองเขากำลัง ร้อนใจเรื่องสามีผมเลยช่วยตามหาสามีเขาแม่หมอ
ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นคนดี แต่ เจ้าช่วยเหลือผิดคนแล้ว
ใช่เหรอแม่หมอ ทำไมแม่หมอทำไมผิดคนยังไงแม่หมอ ผมไม่เข้าใจอธิบายให้ผมฟังหน่อยว่าผมช่วยผิดคนยังไงเขาก็ไม่มีพิษส่งอะไรนะ แล้วแม่หมอเจอ ผู้ชายแต่งตัวคล้ายๆแบบว่านักรบบ้างไหมที่เดินมาแถวเนี้ย
ข้าไม่เจอหรอก และเจ้าก็จะไม่เจอด้วย
ทำไมครับแม่หมอ
เพราะเจ้า กำลังหลงผีป่าเข้าแล้ว
หมายความว่ายังไงมันคืออะไรกันแน่แม่หมอเขาเป็นผีป่ายังไงอะ ผมไม่เข้าใจแม่หมอ
นางดาวเรือง
แม่หมอรู้ใช่ไหม
ไอ้นี่มันไม่ใช่คน
แม่หมอใส่ร้ายหรือเปล่า
หยุด
ครับ
เจ้ากำลังโดนมันสะกดจิตเจ้าอยู่
ใช่เหรอแม่หมอ สะกดจิตยังไงแม่หมอ
นางไม่ได้เหมือนนางดวงฤดีนะ
อืม
นางดวงฤดีนั่นเป็นคน แต่อีดาวเรืองมันเป็นผี
ผมไม่รู้ว่า นางเป็นผีนะพี่ผมไม่รู้จริงๆนะพี่พี่ แม่หมอบอกความจริงกับผมว่า ดาวเรืองคือผี ที่ ตามหาสามีจนตัวเองนั้นตายสามีก็สามีเขายังอยู่ไหม
มันโกหกเจ้า
ไม่มีจริงใช่ไหมแม่หมอ
มันมีสามีจริงๆ แต่ มันมีสามีหลายคน
แต่ว่าสามีแต่ละคนคือไม่มีใครอยู่แล้วใช่ไหม
มันเป็นผีสาวโสเภณี
อืม ผมตา
เจ้าระวังตัวไว้ให้ดี เตือนไว้น้องของเจ้าด้วย
ครับแม่หมอ
นายกิฟ ก็กำลังหลงกลผีป่าตัวนี้เหมือนเจ้า
ทุกคนครับ ครับแม่หมอแม่หมอมองเห็นหมดเลยนะว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วก็ให้ระวังอะไรบ้าง แม่หมอทำนายไว้ เตือนไว้ให้ผมระวังตัว เรื่องของนางดาวเรืองนะ ผมเพิ่งจะเข้าใจวันนี้ว่าที่ผ่านมามันคือ กลลวงของนางดาวเรือง แม่หมอบอกว่า นางคือผีสาวโสเภณีพี่พี่ที่ตายไปแล้ว ผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้
น้องของเจ้า น้องของเจ้า กำลังจะถูกเข้าใจผิด
แม่หมอมองเห็นนะครับ
ระหว่าง ภรรยา
แม่หมอ
ข้าเตือนเอาไว้ให้เจ้ากลับไปเตือนน้องของเจ้าด้วย
ได้ครับแม่หมอผมจะรีบไปบอกน้องครับแม่หมอ แม่หมอมองเห็นอนาคตทุกอย่างพี่
เจ้าจงรีบกลับบ้านไปดึกตามหาสามีของนางเดี๋ยวนี้
ได้ครับแม่หมอ
และ อย่าให้ข้าเห็นว่าเจ้าอยู่กับนางอีก ข้าช่วยอะไรเจ้าไม่ได้นะข้าทำได้เพียงแค่เตือนเจ้า
งั้น
ข้าไม่สามารถดูแลใครได้ข้ามี แค่จิตที่มองเห็นอนาคตเพียงเท่านั้นแต่ข้าช่วยอะไรไม่ได้
ครับแม่หมองั้น ผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับนางนะ พี่ลมแรงมากแม่หมออยู่ๆลมก็มาแรงแม่หมอ
ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เจ้าจงกลับไป เตือนน้องชายของเจ้าด้วย
ขอบคุณมากครับแม่หมอ ผมขอตัวครับแม่หมอขอบคุณมากๆครับกราบลาครับแม่หมอ พี่ เอฟ ซี ครับ วันนี้ มีเรื่องให้ผมต้องกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งละ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้พี่ นางดาวเรืองที่ผมคอยช่วยเหลือนางอยู่ตอนนี้ ทุกอย่างเป็นเรื่องหลอกลวงโกหกที่บอกว่าให้ตามหาสามี สุดท้ายแล้วแม่หมอพูดให้ผม คิดได้เลยว่าเห็นภาพเลยนางคือ นางคือผีสาวโสเภณีที่หลอกล่อผู้ชายให้ช่วย ตามหาสามีเป็นกลอุบายกลลวงของนางนะ ที่แท้นางคือผีพี่ตายไปแล้วแต่ว่า เหมือนกับว่า ยังแบบมีความต้องการแบบทางด้านผู้ชายอยู่ ก็คือเป็นโสเภณีของเป็นผู้หญิงแบบโสเภณีพี่ผมไม่รู้ว่าผมพูดไม่ดีหรือเปล่าแต่ตามที่แม่หมอบอกผมมาคือ ให้ผมบอกน้องชายผมด้วยระวังหลงกล นาง แล้วก็จะเกิดเรื่องเข้าใจผิดของภรรยาของน้องชายผมนะ พี่พี่ ผมต้องนำเรื่องนี้ไปบอกน้องชายแล้วก็เอาเรื่องนี้ไปบอกนางว่านางดาวเรืองว่าโกหกผมทำไมผมตั้งใจผมเต็มที่กับกับการช่วยเหลือนางนะ แต่นางเหมือนจะหลอกผมเลยพี่ โอเคทุกคน ผมจะต้องนำเรื่องนี้ไปบอกน้องชายให้ด่วนเลยกลัวน้องชายจะหลงกลอีกคนนึงพี่นะ ซึ่งแม่หมอก็เดินทางกลับ ไปไวมากวันนี้ผมไม่เจอแม่หมอแล้ว โอเคทุกคนตามที่แม่หมอบอกนะพี่นะท่านแม่นมากท่านมองเห็นอนาคตแล้วก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมจะต้องนำเรื่องนี้ไปบอกกับชายกิจหรือว่าน้องชายผมให้ตาสว่างให้ระวังเกี่ยวกับอ่านางดา ดาวเรืองพี่พี่ แม่นางดาวเรืองร้ายร้ายกาจมากตอนนี้ ผมก็ต้องรีบกลับไป เพราะว่าผมรู้ความจริงวันนี้จากแม่หมอพี่จากปากแม่จากปากแม่หมอเลย แม่หมอคนนี้แม่นมากแม่นมากผมเคยเจอแม่หมอครั้งแล้ว นะพี่พี่นะ โอเค ขอบคุณแม่หมอจริงๆที่บอกให้ผมตาสว่างแล้วก็พี่ เอฟ ซี หลายคนคงจะเข้าใจแล้ววันนี้นางดาวเรืองคือผีป่าที่เป็นผีโสเภณีพี่นะไป นะครับรีบกลับกันก่อนทุกคนนะรีบกลับก่อน